ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Family Trip ช่องท่องเที่ยวแนวครอบครัว ตามสโลแกนของเราเที่ยวให้สุดสนุกแบบมีสาระ เปิดโลกทัศน์แห่งการชิม กับครอบครัว Family Trip ทริปวันนี้เราจะพามาไหว้พระกันที่วัดอาษาสงครามแถวพระประแดงกันนะครับ เรามาไหว้รูปหล่อหลวงปู่เย่อกันนะครับ วัดอาษาสงครามตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยสี่สิบหกทับหนึ่ง ถนนทรงธรรม ตำบลตลาด อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตินิกาย ในตำบลตลาด อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ มีชื่อเดิมว่าเกียงเกิดสละ เป็นภาษามอญ แปลว่าวัดคลองจาก วัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราชสองพันสามร้อยหกสิบสาม โดยสมิงอาสาสงคราม หลังรบชนะข้าศึก ได้ถวายที่ดินเพื่อสร้างวัดเป็นการล้างบาป และตั้งนามวัดตามพระราชทินนาม วัดได้รับพระราชทานวิสงคราม เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก วัดมีเนื้อที่ สิบสอง ไร่ สอง งาน หกสิบหก ตารางวา ที่ธรณีสงฆ์เนื้อที่ สอง ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา มีอาคารศาสนาดังนี้ อุโบสถกว้าง สิบสี่จุดห้า เมตร ยาว ยี่สิบสี่จุดห้า เมตร สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย กุฏิสงฆ์ สิบเอ็ด หลัง เป็นอาคารครึ่งตึกครึ่งไม้ หอสวดมนต์สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ศาลาการประเรียนสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีเจดีย์หนึ่งองค์ เป็นเจดีย์ทรงมอญ ภายในบรรจุเครื่องราชอิสริยาภรณ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้สร้างวัดหลังนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ